ถ้าสนใจติดต่อได้นะคะ ที่กาฬสินธุ์เยอะแยะค่ะ เป็นฟาร์ม เทศกาลกุ้งออกหลาย
ครับผม ครับ
ค่ะ
ได้ขึ้น
ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
แต่สั่งใครบ่ได้แต่สั่งไม่ขึ้นรถ
กาฬสินธุ์ครับ เสียบไว้
ตัวใหญ่ๆเลยจ้า
ครับ บ่ได้ขายครับ ไปเรื่อยๆ เอาเลย
ได้จักหน่อย
หมดแล้วนะ
เออ มาหมดเลย
สวย สวย กาฬสินธุ์
เก็บเก่งเก็บสามคน บอก
เอาตามมันเนี่ย
โอ้สูตรบานนี้ก้อย
เก็บปากทุกคนมันเก็บเก็บ
ทำ
น่าอยู่เด้อ
สวย
มันเดินปลาขาวซื่อๆดอกเออไปเที่ยว
ๆสวยๆครับสวยๆ
เสียครับแค่ ช่วยห่อนะ หนึ่งสองสาม
เห็นบ่ ได้ออกได้ออก
ฮัลโหล อ่าเขากินมาแล้ว ฮัลโหล เอา สอง รับทั้งวันครับวันนี้ โอ้ยอีกโอ้ยอีกห้าร้อยโล โอ้ครับ ครับครับได้ครับผมครับ เก้าเหลือสี่ สิบสาม โอ้รถรถรถ ครับ
เบาๆ ครับ
เอาเลยวะล่ะ คึกคักมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะครับต้นเดือนธันวาเป็นต้นมาก็เริ่มคึกคักเพราะว่ามีโครงการคนละครึ่ง มากระตุ้นด้วยครับยอดมันก็เลยมาตั้งแต่พฤศจิกาธันวาแล้วครับเฉพาะช่วงปีใหม่เนี่ยก็ก็กันไว้แล้วส่วนหนึ่งแต่ว่าช่วงระหว่างเดือนมันมี ยอดขายรายย่อยขึ้นมาพอสมควรจาก ที่ ที่ลูกค้าใช้คนละครึ่งซื้อมันยอดขายมันก็เลยขึ้น กุ้งมันก็เลย อ่า มีการยอดเพิ่มขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่ต้นเดือนหรือปลายเดือนพฤศจิกาแล้วครับ คึกคักกว่าครับ ทีนี้ก็เกิน เกินคาดครับ ก็เก็บไปเก็บมาก็กลายเป็นว่ากุ้งก็หมดสต็อกถึงปลายปีพอดีครับ แทบจะไม่พอแล้วครับ วันที่หนึ่งนี้ก็น่าจะน้อยแล้วครับ สต็อกที่มีครับ
ราคาเป็นไงฮะ
ราคาปากบ่อก็อยู่ที่เท่าเดิมครับ สองร้อยห้าสิบ บาท ก็ขายออกให้สู่พ่อค้า แต่ว่าจุดที่พ่อค้าขายสู่ให้ ให้ลูกค้าประชาชนเนี่ย ตรงนั้นเขาทำกำไรได้ค่อนข้างมากอยู่ครับ เพราะว่าราคา เอ่อ หน้าร้านเขา สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อย ตรงนั้นเขา เขาก็จะไปเพิ่มตรงนั้นได้ครับ แต่ก็เกษตรกรก็ได้เท่าเดิมครับ สองร้อยห้าสิบ แต่ก็ผลผลิตดีก็พอใจแล้วครับ ปีนี้เป็นปีทองของผู้เลี้ยงกุ้งครับ เพราะเนื่อง เนื่องจากว่า อ่า หยุดเทศกาลปีใหม่ก็หลายวันด้วย ไม่เหมือนปีที่แล้วครับ ก็มี มันก็เลยคึกคักต่อเนื่อง บางคนก็อยู่ อยู่บ้านถึงวันที่สี่เลยก็มี กลับวันที่สามนี้ก็มีครับ ก็ถือว่าคึกคักดีครับปีนี้ ครับ สำหรับลูกค้ากุ้งกาฬสินธุ์เรานะครับ เป็นกุ้ง เอ่อ เป็นแหล่งเลี้ยงกุ้งที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะครับ เราก็จะส่งขายทั่วภาคอีสานนะครับ เชื่อว่าทุกจังหวัดมีรถไปเสิร์ฟกุ้งทั่วภาคอีสานถึง ถึงที่มีร้าน โดยเฉพาะร้านอาหารใน ในภาคอีสานเนี่ยใช้กุ้งกาฬสินธุ์น่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เรียนเชิญพี่น้องนะครับ ก็อยากลิ้มรสกุ้งกาฬสินธุ์รับรองว่ามีรสชาติอร่อยเนื้อแน่นนะครับ สามารถหา หาซื้อหาทานได้ ผมเชื่อว่าแทบทุกร้านในภาคอีสานของเรานะครับ ก็ใช้กุ้งจากกาฬสินธุ์แทบทั้งนั้นนะครับ เชื่อว่าลองทานแล้วจะติดใจครับ
สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน
สวนสัตว์ขอนแก่น